เอาถามนักกีฬาดิ
เน้นเข้าร่วมกับตำนานครับ ไม่เอาตำแหน่งครับ
อ๋อจะหวังแชมป์ชักเขย่ออย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคชักเขย่อปีนี้
เป็นแชมป์แน่นอนค่ะ
แชมป์กีฬาอะไรคะ
ชนะแน่นอนค่ะ 100%ค่ะ
อ๋อเขามา100%นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์ ประธานสีเขียวกันนะคะ วันนี้คุณจะมาคว้าแชมป์ไหมคะ
เอาถามนักกีฬาดิ
วันนี้มาเน้นเข้าร่วมกับตำนานครับ ไม่เอาตำแหน่งครับ
โอเค คนอื่นถามเพื่อนหรือยังไม่เอาตำแหน่ง
แล้วเอาตำแหน่งหรือตำนาน
เอาตำนานค่ะ
เอาตำนานนะคะ สีนี้เขาจะเอาตำนานนะคะเขาไม่เอาตำแหน่งเดี๋ยวเราไปถามสีฟ้ากันต่อนะคะ สีฟ้าเนี่ยเขานำทีมโดย อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ วันนี้จะมาเอาแชมป์ไหมคะหรือจะเอาตำนาน
อ๋อจะหวังแชมป์ชักเขย่ออย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคจะเป็นแกนนำใช่ไหมคะ
อย่างเดียวใช่เพราะว่าเราแรงเยอะ
ขอสัมภาษณ์นักกีฬาหน่อยนะคะ คนนี้นักกีฬาหรือเปล่าคะเนี่ย ไหนนักกีฬาสี จ๋าคุณจะมาเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
ที่หนึ่งแน่นอนค่ะ
ที่หนึ่งแน่นอนใช่ไหมกีฬาอะไรคะคุณมาวันนี้กีฬาอะไรคะ
ชักเขย่อค่ะกำลังจะลงเนี่ย
อ๋อชักเขย่อใช่ไหมคะเราจะไปลงไปสัมภาษณ์นักกีฬาชักเขย่อ นักกีฬาชักเขย่อ นักกีฬาชักเขย่อหันมานักกีฬาชักเขย่อคุณจะได้แชมป์ไหมคะ
ได้ค่ะ
100% ไหมคะ
เพราะว่าเปลี่ยนหนูออกแล้วเอาพี่คนนั้นไปแทน
คนไหนชักเขย่อชักเขย่อคุณจะเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
คนนี้ เอาค่ะที่หนึ่งทุกรายการเลยค่ะได้แชมป์แน่นอนค่ะ
ค่ะ ที่หนึ่งนะคะอ๋อคนนี้เขาจะได้แชมป์นะคะเขามาเอาแชมป์
พี่เป็นตัวแทนของหนู
โอเค ดูเขารวมพลังกันแล้วนะคะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ คุณจะมาเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
แชมป์แน่นอนค่ะ
แชมป์กีฬาอะไรคะ
เอาชักเขย่อแล้วกันค่ะ
เอาชักเขย่อนะคะในทีมชักเขย่อของคุณ
คนไหนเป็นตัวตึงชักเขย่อคะ
ตัวตึงชักเขย่อค่ะตัวตึงชักเขย่อมานี่นะคะ เออนะคะคุณมีวิธีการดึงยังไงให้ชนะคะ
ดึงสุดแรงค่ะดึงอย่างเดียว
ขอ ดึงสาธิตหน่อยค่ะคุณจะดึงไงคะ ไปฝั่งนู้นกองเชียร์เขาอยาก อะไรคะ ลงเลย ลงเลย ไปสีชมพูต่อไปเราจะไปสีชมพูนะคะ สีชมพูเนี่ยเขามีนักกีฬาตัวตึงนะคะชักเขย่อน่าจะเป็นตัวนี้นะคะที่เป็นตัวแทนชักเขย่อของสีชมพูนะคะ
ชนะชักเขย่อ
คุณจะชนะไหมคะปีนี้
ชนะแน่นอนค่ะ 100%ค่ะ
แน่นอนค่ะ อ๋อเขามา100%นะคะ
ใช่ค่ะ ชนะ 100%ค่ะ
ทุกทีมบอกว่าชนะนะคะแต่เราต้องรอติดตามในการแข่งขันต่อไปนะคะ
เดี๋ยวถามอาจารย์ประจำสีเลยค่ะ
อาจารย์ประจำสีวันนี้คุณทีมคุณมาด้วยทีมอะไรคะ
แล้วแต่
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 วัฒนากันแล้วแต่
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นชนะเลิศ
โอเค อาจารย์คุณเน้นเข้าร่วมนะคะคุณไม่ต้องเอาแชมป์นะคะสีชมพูนักศึกษาปีไหนคะเนี่ย
กองเชียร์กันแล้วกัน
แล้วต่อไปเราจะไปรอติดตามชมกีฬา ชักเขย่อกันเลยนะคะท่านผู้ชมเราจะตัดเลยฟุ๊บ